ราัสสัพันตรายานิวาณสัทัสสะภะวะตอตสัมาสัทัสสะตวริงสัมมาปทิปุริรสาลักธนานุภาเวนะาศิทยานุภยันนานุภาเวนะอทตุตระสตัมังคารานุภาเวนะสัพพันนารังสีานุภาเวนะ มารานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัศปารามัทธาปารามิตานุภาเวนะสีลสมมาทิปัญญาลุภาเวนะปุถานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตสานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยรยธรรมานุภาเวนะ จตุรสิติสหัสธรรมะขันธานุภาเวนะนวโรกุตตะระธรรมานุปวีณาจตังคิกรรมะขันธานุปวนะอัตถสมมาปติยานุปวีณาชาลภิญญานุปวนะจตุสัจญาณานุปวนะทัสสะภละญาณานุปวนะสัพัญญุตญาณานุปวีณาเมตตาครุณามุทิตาอุเบกขานุปวนะสัพะปริตานุปวนะารัตตนันยัสสะระณะ สัพพะโรพาสุขุปัฏฐานุขาโทมานสุภายาสวินาสันตุสัพพะอันตรายาบิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยห้งสมิชนตุทีขายุตาตุยห้งโคตุสัตาวัสสิเวนะสัมันกิโกโหตุสัพพะอาคาสัพพะตาวานะภูมมิขังคามหาสมุทธาราคกคาเทวตาสัทธาตูมใอนุรักขันตุ ภาวตุสัพพมังฆารังระฆันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสดที่พวันตุเตภาวตุสัพพมังฆารังระฆันตุสัพพเทวตาสัพพัมมานุภาเวนะสัทธาสดที่พวันตุเตภาวตุสัพพมังฆารังระฆันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสัทธาสดที่พวันตุเต

พระเทกรัตตคาถาอาตีตังนานาวาคเมยานัปฏติกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยา,าติตีตามปะอีนันตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธรรมงตถาทตถวิปัสสติอาศังอิรังอาศังกุป,ปังตังวิธามะนุภะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงันไม่ข่อนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเหนืองเหนืองให้ปุกป,ปงเถอดอาเชวากิจามาตาปังโกชัญญามะระดังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นัออิโนสังฆา,ารันเตนะมาหาเซเนนามัตุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะโราามตรตตมตันที่ตังต่างเวพเทกาลาโตติสั้นตัวอจิกเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียรติันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแม่สิอภินะหะปัจเวคณนาบาทะชารัทธโมมหิชาราัารางอนาตีตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพน ความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะธรรมโมมหิมราณะอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโวพินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจับต้องได้พัดพ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะัสะโกมหิกัมมะทายาโทกรรมโยนิกัมมัปนุกรรมปติสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัลยานวาปะปะกังวาตาัสะทายาทภาวิซามีเอาจะกทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผล คำนั้นสืบไปเอวังํำแห่อเพนข้างปัจเวกิตับทัางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ